สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้มาอีกแล้ว อยู่ข้างๆผมก็คือเครื่องพ่นยาของบริษัท Sunny ขนาด 300 ลิตร ของเราจะมี 200 ลิตร 300 ลิตร 500 ลิตร 1,000 ลิตรนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ 300 ลิตร ที่แบบใช้ดีและถูกนะครับ ตอบโจทย์ท่านมากที่สุดนะครับ 300 ลิตรของเราจะเป็นปั๊มใหญ่นะครับ ปั๊มใหญ่ 1 นิ้วนะครับ 3 สูบ เครื่องออโต้นะครับ ไอตัวหลายๆคนบอกว่า เอ้ย ผมมี 40 แรง ผมมี 50 แรง ผมมี 60 แรง ใช้ได้ไหม ใช้ได้ เอ้า แล้วมันจะใช้ได้ยังไง ทั้งรุ่น L และรุ่น M ของเรามีสลักทั้งรุ่น L และรุ่น M ใส่นะฮะ ของเรามีสลักทั้งรุ่น L รุ่น M นะครับ ใส่ ไอ้ระยะหูมันเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย 75 เซนนะครับ ระยะหู 75 เซน 200 ลิตรล่ะ ใช้ได้ไหม 200 ลิตรก็ใช้ได้นะครับ ปรับโซ่ข้างเอานะครับ ปรับโซ่ข้างเอา มาดูการทำงานของมันหน่อยยอยนะครับ ยอยไปที่2เราไม่ตัดนะครับ เราไม่ตัดปกติแล้วเนี่ย ถ้ายืดออกมาเนี่ย มันจะอยู่รถ 50 แรงก็ใช้ได้นะครับ ย้ำว่ารถ 50 แรงก็ใช้ได้ ยอยถึงนะครับ เอ้ย ถ้ารถเล็กล่ะ รถ 30 แรงใช้ได้ไหม ได้นะครับ ก็อยากให้ไปตัดเอา หรือโทรแจ้งเราว่า เอ้ย ของพี่ใช้เนี่ย 36 แรงนะ โทรแจ้ง เดี๋ยวเราจะตัดให้นะครับ โอเค มาดูส่วนของบูเล่นะครับ บูเล่ตัวนี้ 9 นิ้ว ข้างบน 3 นิ้วนะครับ ตัวนี้หมุน 1 รอบ ตัวนี้ไปแล้ว 3 รอบนะครับ ไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์ ไม่ต้องเร่งเครื่องยนต์ เร่งเครื่องยนต์ในประมาณนี้ก็คือเร่ง engine เหยียบคันเร่งนะครับ เหยียบคันเร่งประมาณ 800 900 พอแล้วนะครับ 800 900 พอแล้ว ไม่ต้องถึง 1,100 1,200 เพื่อให้เร่งรอบเร่งมันได้ ไม่ต้องนะครับว่าเราทดบูเล่ให้อยู่แล้ว แรงมันเหลือเฟือนะครับ ไอ้ตัวนี้ใช้ได้ทั้งรุ่น L และรุ่น M L L 3 4 L 3 6นะครับ MU 49 47 50 50 18นะครับ แม้กระทั่งรุ่น Ford ก็ใช้ได้นะครับ แม้กระทั่ง Ford ก็ใช้นะครับ300 ลิตรนะครับ 300 ลิตรทั้งหมดเนี่ยเราจะมี 8 หัวด้วยกันนะครับ 1 2 3 4 ฝั่งละ 4 นะครับ แขนนี่ก็ 3 แต่ละแขนเนี่ยสามารถขยับได้ แค่คลายน็อต 2 ตัวเนี่ย ขยับหา move หาได้ move หาอ้อย move หาเข้าร่อง move ได้นะครับ ง่ายๆ เวลาชนตอจะเด้งนะครับ ชนตอชนต้นไม้จะเด้งนะครับ สปริงก็จะเด้งนะครับ ข้างหลังเครื่องตัดเลเซอร์เราจะตัด Sunny Agricuture นะครับน็อตเนี่ยจะล็อกไว้ให้เลยนะครับน็อตแค่2ตัวพอถอดมูฟออกไปก็ได้เนี่ยถอดออกไปเลยถอดมูฟออกไปไปใช้กับติดเครื่องคันไหนก็ได้หรือ เอ้ย ผมมีโครงแล้ว ผมมีถังอยู่แล้ว ผมซื้อชุดนี้กับคุณซันนี่ได้ไหมซื้อได้เลยครับโทรสั่ง 0937499061 9,000 บาทเฉพาะชุดนี้นะ ชุดนี้ 9,000 บาท น็อตไปเจาะเอาง่ายๆแต่รูพวกนี้เราทำมาให้แล้ว ไอ้เนี้ยกลางๆเนี่ยเราปรับเผื่อเข้าร่องนะฮะเจ้าไหนเผื่อเข้าร่อง มูฟหาเป็นรูสล็อตให้นะครับ เวลาปิดก็ปิดง่ายๆนะครับปิดง่ายๆ ปิดแบบนี้เลยแบบนี้เลยง่ายนะครับง่าย สบาย เวลาวิ่งในท้องถนนเนี่ยก็ตอบโจทย์เพราะว่าไอ้ตัวนี้2 เมตรนะครับไอ้ตัวนี้2 เมตรถนนเนี่ยถนนระหว่างเส้นขาวกับเส้นเหลืองเนี่ยอยู่ประมาณ2 เมตร 3 2 เมตร 4ประมาณนี้เหลือเฟือครับเหลือเฟือไม่เกาะมอไซค์ไม่เกาะอะไรเราถูกออกแบบมาแบบนี้โอเคมีตีนมันด้วยนะครับมีตีนมันค้ำด้วย ง่ายๆครับ สายเนี่ยก็สายได้นะครับสายนี้ก็ดี หรือท่านไหนอยากบอกว่าอยาก ผมอยากได้ไอ้ตัวกวนเคมีไอ้ตัวสารเคมีแล้วจะมีคลิปถัดไปนะฮะคลิปถัดไปมีไอ้ตัวกวนถัง กวนยาข้างใน ราคาตัวนี้อยู่ 22,500 บาทนะฮะไอ้ตัวนี้ราคาอยู่ 22,500 บาท ส่งฟรีไหมมีมัดจำไหมส่งฟรีไม่มีมัดจำเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลยนะฮะประมาณนั้นหลายคนถามว่าเอ้ยใส่รถรุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นนี้รุ่นไหมสบายใจได้ผมอธิบายในต้นคลิปแล้วฮะ200 ลิตร200 ลิตรใช้กับเหมาะสมนะฮะเหมาะสม200 ลิตรเหมาะสมสำหรับ21ถึง28 แรง30 แรงก็ได้แต่เข้าร่องไม่ได้นะฮะไอ้ตัวนี้ถอดปีกไม่ได้แต่200 ลิตรถอดปีกได้นะครับโอเคถ้าสงสัยสอบถามหรือโทร inbox มานะครับ 0937499011 เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้ให้ 0937499011 ครับราคา200 ลิตรอยู่ 22,500 บาทขอบคุณครับผมครับ